นี่คุณ ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ แล้วฉันก็จะไม่ทนอีกแล้วด้วย
แล้วคุณจะให้ผมทำยังไง
ไม่รู้อะยังไงคุณก็ต้องเลือก ระหว่างฉันกับแม่คุณ หนูเหนื่อยนะแม่ แค่เลี้ยงลูกกับทำงานบ้านเนี่ยหนูก็เหนื่อยมากพอแล้วนะ แม่
เดี๋ยวคุณ
แม่ แม่ทำอะไรอ่ะ แม่จะอุ้มลูกหนูเหรอ แม่อุ้มลูกหนูไม่ได้หรอก มือแม่สั่นอย่างเงี้ย โอ้ย แม่จะไปไหนก็ไปปะ ไปหาอะไรทำที่อื่นปะแม่ อะไรอีกวันเนี้ย แม่หนูบอกแม่แล้วใช่ไหม ถ้าทำไม่ได้ก็ไม่ต้องทำ แม่อยู่เฉยๆของแม่ดีแล้ว และเนี่ยจานแตกแก้วแตกจับไอ้นั่นก็ร่วงไอ้นี่ก็ร่วง หนูเหนื่อยนะแม่ แค่เลี้ยงลูกกับทำงานบ้านเนี่ยหนูก็เหนื่อยมากพอแล้วนะ เบื่อเว้ย
มาแล้วครับ กลับแล้วครับ
แม่ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับลูก
อืม
เป็นไงเหนื่อยไหม
ไม่ครับ
อ่า เดี๋ยวไปพักผ่อนนะแล้วเดี๋ยวกินข้าวกัน
โอ้ยรถติด
วันนี้ฉันทำของโปรดมาให้คุณด้วยนะ
โอ้เยี่ยมเลย เดี๋ยวกินข้าวกัน ไป
นี่วันนี้ฉันทำของโปรดให้คุณด้วยนะ
ไหน โอ้โห น่ากินเหมือนเดิมเลยคุณ อืม
ทานเยอะๆนะคะ แม่
เดี๋ยวคุณ
ไม่เป็นไรนะครับยาย
นี่คุณ ฉันทนไม่ไหวแล้วนะ แล้วฉันก็จะไม่ทนอีกแล้วด้วย
แล้วคุณจะให้ผมทำยังไง ในเมื่อแม่ผมอ่ะท่านก็แก่แล้ว อีกอย่างหนึ่งท่านก็เป็นโรคพาร์กินสันเป็นโรคประจำตัว
คุณก็หาพยาบาลมาดูแลแม่คุณสิ
จะให้ผมจ้างไปทำไม ผมให้คุณอยู่บ้านเฉยๆเพื่อจะให้คุณมาดูแลแม่ผม
ก็ไม่รู้แหละ ยังไงคุณก็ต้องเลือกระหว่างฉันกับแม่คุณน่ะ
คุณจะให้แม่ผมไปอยู่ที่ไหน
ก็บ้านพักคนชรา หรือว่า สถานสงเคราะห์ที่ไหนก็ได้
คุณไล่แม่ผมเหรอ
ไม่รู้อะยังไงคุณก็ต้องเลือก ระหว่างฉันกับแม่คุณน่ะ คุณจะยังไง อ้าวลูก ทำไมมายืนตรงนี้ล่ะ
แม่ครับ บ้านพักคนชราคืออะไรเหรอครับแม่
อ๋อ สมมุติว่าถ้าหากว่าลูกโตขึ้นทำงานแล้วไม่มีเวลาดูแลคนแก่ เขาก็จะเอาคนแก่ ไปฝากไว้ที่บ้านพักคนชรา ที่นั่นน่ะจะมีเพื่อนเยอะ จะได้ไม่เหงาเหมือนอยู่ที่บ้านไงลูก
อ๋อ ถ้าผมโตไปและผมทำงาน ผมคงไม่มีเวลาดูแลแม่ ผมคงส่งแม่ไปฝากไว้ที่บ้านพักคนชราจะได้ไม่เหงา
วิไม่ได้ลูกไม่ได้ ทำอย่างนั้นไม่ได้นะ ถ้าลูกรักแม่ ลูกก็ต้องดูแลแม่
แสดงว่าแม่ไม่รักย่าสิ ถึงส่งย่าไปฝากไว้ที่บ้านพักคนชรา